สวัสดีครับ อยู่กับ Toyota นะครับ Revo ตัวนี้เป็น Prerunner นะฮะ ติดตั้ง Balance arm นะครับ รุ่นใหม่กล่องสีน้ำเงินนะฮะ นี่ฮะ ให้ดูนะฮะ กล่องสีน้ำเงินครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็น Balance arm นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ มาดูของจริงที่ติดตั้งในรถครับ นี่ครับ ตัวนี้จะไม่มีคานกลางนะครับ ระหว่างซ้ายและขวาจะไม่มีคานกลางนะครับ เป็นแขนเดียวนะฮะ กระบอกใหญ่เลยนะครับ แบบนี้ งานติดตั้งนะครับโน่นนะฮะ ติดตั้งไปแชสซีของตัวรถนะครับ ด้านบนเลย เราจะเห็นว่าตัวนี้ฮะ ไปล็อกแชสซีด้านบนนะครับ ลงมาที่แขนนะครับ ที่แขนใหญ่ๆตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ แขนตรงนะครับ แล้วก็แขนโค้งนะครับ ตัวนี้แขนโค้งเข้าไปรับกันโน่นฮะ ที่เรียกว่าเพลาขับท้ายนะครับ หนึบหนึบแน่นๆนะครับ ทุกโค้งด้วยกันโคลง Balance arm นะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ประกอบกับคันนี้ใส่โช้คด้วยนะครับ ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น แล้วก็สมรรถนะของรถเพิ่มขึ้นมาอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ จบที่กันโคลง Balance arm พร้อมกับตัวโช้คปรับ สี่ step นะครับ จาก Profender นะฮะ ตัวนี้ขายดีมากๆครับชุดนี้ฮะ จบเลยนะฮะ ในงบประหยัดครับสำหรับลูกค้าที่เริ่มเล่นผมแนะนำตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้น้าลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ